การติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกของกองทัพเรือ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา พลเรือเอกภราดร พวงแก้ว ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพเรือ ในฐานะประธานกรรมการบริหารเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกของกองทัพเรือ พร้อมคณะ เดินทางไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการพัฒนาท่าเรือพาณิชย์สัตหีบกองทัพเรือ โดยรับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินโครงการ ณ ห้องประชุมการท่าเรือสัตหีบ ฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จากนั้นพลเรือเอกภราดร พวงแก้ว ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพเรือ ในฐานะประธานกรรมการบริหารเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกของกองทัพเรือ พร้อมคณะได้เดินทางลงตรวจพื้นที่ของโครงการ จากนั้นเวลา 13 นาฬิกา ได้เดินทางไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการพัฒนาศูนย์บริการทางการแพทย์ Medical Hub และโครงการพัฒนาศูนย์วิจัยเกี่ยวกับอุตสาหกรรมทางทหาร โดยรับฟังการบรรยายสรุป ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี